ตื่นเต้นน่าดูเด็กปะ เต้น กลัวเปล่าลูก
ใครที่ใช้มือถือแล้วแท็บเล็ต กดติดตามที่ปุ่มนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้เลยนะครับกดเลยกดเลยพี่ๆอย่าลืมครับพี่ๆ
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแม่ติ๊ก
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอโยธยา
เขาชื่อนี้เหรอ
ใช่ชื่อนี้นะ ก็มาอยุธยาก็ต้องมาตลาด ตลาดนี้อยู่แล้ว
ตลาดอยุธยา
ใช่ ตลาดน้ำอยุธยา
บอกว่าไม่ใช่ต้องเดินไปดู
อ้าว ทำไมอ่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วตลาดน้ำโยเดีย
เหรอลูก
ครับ
แม่ติ๊กข้างหน้าเราชุดสีทองเขาชื่อว่าอะไร
เออ เหมือนสัญลักษณ์ของประเทศอะไรสักอย่าง
อ่าอย่าพูดมั่วอย่าพูดมั่วเราไปดูก่อน
นี่ไงตลาดน้ำโยเดีย
นะ
สรุปแล้วรู้ชื่อไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่คล้ายๆจะเป็น หุ่น
เทพีอะไรสักอย่างนะ
ใช่ แต่เนี่ยมีป้ายบอกตลาดน้ำอโยเดีย เอ้ยทำไม
อะไรนะ
ตลาดน้ำอโยเดีย
ตลาดตลาดอโยเดีย
อโยเดีย
โอ้โหเด็กบอกถูกด้วย
ไปลูกไปเข้าไปเที่ยวข้างในกัน
เดี๋ยวใจเย็นค่ะแม่ห้ามรีบร้อน แต่ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวหนูขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ถ้ากดแล้วไปเที่ยวกันเลยครับไปกันเลย
ไปกันเลยเริ่มหิวแล้ว
อุ้ยของเล่น
โอ้มาจุดเด็กชอบไปหาอะไรกินก่อนลูก
เซ็งเลย กินข้าวก่อนดีกว่า
ยังยังยัง
กินข้าวก่อนซื้อให้หนูด้วย
ไป มีกระเป๋าขายด้วยนะแม่ติ๊ก กระเป๋าผ้า
อุ้ย
อุ้ยตกใจอะไรกัน
ปลา สงสัยปลาจะกระโดด เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่จะมาให้อาหารปลาช่อนอเมซอน
ปลาช่อนอเมซอน
พูดไม่ชัด
ชอนอะไรล่ะชอน
ปลาช่อนอเมซอนไปกินข้าวก่อน
ปะหนูหิวแล้ว อิ่มแล้วเราไปให้อาหารปลากัน
มีสองปลานะปลาคาร์ฟกับปลาช่อน
นี่ไง เขาบอกอยู่
หนูให้อาหารปลาคาร์ฟก่อนครับ
ปลา
เสร็จแล้วก็ให้อาหารปลาช่อนยักษ์หัวปลาทู
อ๋ออาหารปลาช่อนคือหัวปลาทูเหรอ
ใช่ครับ
ก่อนพร้อมแล้ว
ให้อาหารปลาคาร์ฟกัน
ใช่ นี่นะคะ
ปะ
ปลานี้พูดพอนะ
ปลาคาร์ฟ ไป
เหมือนไมน์คราฟเลย
หย่อนเลยลูก อาหารได้นะคะ
พี่ๆครับปลาครับกินขวดนมหนู
แบบนี้ไม่เคยเห็นแต่ว่าปลาคาร์ฟเคยให้หลายรอบแล้ว
เราจะเป็นแบบจับขวดนมนะและให้ปลาคาร์ฟดูดขวดนม
ใช่ใช่ แต่นี้เป็นเหมือนคันเบ็ด เอาไว้กิน
อ่าหมดกันแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
โอ้ฉลาดนะ เลือกกินแต่อาหาร
เหลือน้ำไว้
เหลือน้ำไว้
มาต่อไปให้อาหารปลาช่อนยักษ์ ต่อไปจะเป็นการตื่นเต้น
ให้อาหารปลาช่อนยักษ์
เขาชื่อว่าอะไรนะไม่ได้ขออีกที
ปลาช่อนอเมซอน
ตบนะ เฮ้ยกินจะหมดแล้ว
โอ้
ด้วย
คุณย่าตกใจอะไร
โอ้โหตกใจปลามันใหญ่เกิน
มามาป่าขอให้มากป่าขอให้มากอ่ะ
ไงป๋าอยากลองบ้างเหรอคะ
อยากลองดูบ้าง
จับสองมือ สามสองหนึ่ง
คำเดียวเกลี้ยงเลย ตีนไปไหนต่อครับลูก
ไปให้อาหารเออไม่ใช่ไปดูช้างครับ
มีให้อาหารช้างด้วย
อ่ะไปไปกัน
จริงเหรอครับ ไปเราไปดูกัน
เขาบอกอ้อมไปฝั่งนู้นแม่ติ๊ก
ฝั่งไหน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ใช่
ไปให้อาหารช้างกัน
อาหารช้างคืออะไรครับลูก
ด้วยครับ
กล้วย
พี่ๆครับช้างตัวใหญ่มาก
มีการต้องให้ปอกเปลือกด้วย ไหมมีเทคนิคในการปอก เดี๋ยวเราจะไปขี่ช้างกัน
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ไม่ไม่จับตั๊กแตน
จับไหมตั๊กแตน
No N L
ไป
ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณนะ เชิญเลยค่ะ
ไป
ได้ตั๋วแล้วนี่
ขี่ช้างไปไปเลย
ช้างเขาเต้นแบบนี้กัน
ตื่นเต้นน่าดูเด็กปะ เต้น กลัวเปล่าลูก <laughs> ขี่ช้างครั้งแรก
ครั้งแรก
<laughs> สนุกไหม
ก็ดีตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นตอนนี้เราก็โยกโยกหน่อย
อืมคนอยากนั่งอยู่นู่น
<laughs> นี่เราจะเดินไปจุดไหนกันบ้างครับ เจดีเขาเรียกเจดีอะไรครับพี่ วัดช้าง
น้องไม้
น้องไม้กับชมพู่
ใช่ตัวที่ป๋านั่งคือชมพู่ แม่นั่งน้องไม้
สนุกไหมลูกสนุกหรือกลัว
สนุกครับ
แกงขึ้นมาเลยจ้ะ
ซีนเจอใครลูก
เอฟ ซี ครับ
เจอพี่ๆนะ น้องนโมกับน้องอะไรลูก
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ออมสิน
ผมยังไม่ขึ้น
ออมสิน
ปักแม่เราไปสุดจุดกัน
มีรูปถ่ายด้วย
ครับ
ประสบการณ์ขี่ช้างครั้งแรกของคุณแม่คุณย่าแล้วก็ น้องติน
ฟันช้างครับ
ที่เขาหลุดออกมาเหรอ
เขาน่าจะถอน
อ้าว
ฟันผุหรือเปล่า
น่าจะฟันผุ
ช้างฟันผุ
ช้างกินลูกอมเหรอลูกช้างฟันผุ
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นกระดูกช้างค่ะพี่
เป็นกระดูกช้างไม่ไม่ใช่ฟันช้างใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะถ้าว่าฟันมันจะเป็นอีกแบบนึง
หนูซื้อไปให้พี่กายด้วยนะเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปหาของฝากอย่างอื่นให้พี่แตมดีกว่าแบบน่ารักน่ารัก ถ้าได้ บี เอ็น เค นี่น่าจะดี <laughs> อ่ะไปจุด
ไปตรงนู้นมีม้าด้วย
นี่ไงม้า
เข้าไปใกล้เลย
เฮ้ย
ม้ามีผมใช่ไหมหน้าม้า
ที่มาของผมหน้าม้าไง
ใช่นี่ไง
นี่ไงเปรียบเทียบกัน เราเที่ยวตลาดอโยเดียเสร็จแล้วเราไปตลาดน้ำอยุธยากัน
นู่นเลย
ไปเลย
ไป
โว้